22 พฤษภาคม 2567 เมื่อคืนนี้น้องทำการแสดงอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองสำหรับงานวันนี้ขอได้รับความขอบคุณ ความรักความเมตตาจากบริษัทบิวตี้เซ็นเตอร์บริษัทซุปเปอร์โกลและหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มอบหมายให้กับน้องยูกิและทีมงาน ได้มามอบความสุขสนุกสนานในงานเลี้ยง ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องชาวจังหวัดระยองมาณโอกาสนี้ ลงชื่อน้องยูกินะครับ ส่วนวันนี้น้องยูกิก็ไปเรียนเต้นอยู่นะครับ การเรียนการศึกษาของน้องปีนี้ก็จบม.6 แล้วนะครับ ดูว่าจะไปต่อมหาวิทยาลัย หรือไปสายอาชีพ เที่ยวทั่วไทยไปกับน้องยูกิวันนี้จะพาไปรู้จักสะพานพระพุทธยอดฟ้า หลายท่านก็ขับรถผ่านไปผ่านมา หรือเราท่านเป็นคนต่างจังหวัดก็จะได้ยินชื่อนี้มานาน สะพานพระพุทธยอดฟ้า หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า สะพานประถมบรมราชานุสรณ์เป็นสะพานถนนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เก่าที่สุดของประเทศไทย เชื่อมต่อการคมนาคมระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนบุรีของกรุงเทพมหานคร ที่ปลายถนนตรีเพชร แขวงวังบูรพาภิรมย์เขตพระนคร กับปลายถนนประชาธิปก แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี ปัจจุบันสะพานแห่งนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท ที่พิเศษของสะพานแห่งนี้เป็นชนิดเปิดปิดได้ เปิดเป็นครั้งคราวเมื่อมีเรือหลวงผ่าน แสดงว่าเรือใหญ่ๆเรือรบนะครับวัสดุที่ใช้เป็นโครงเหล็กตลอด มีความยาวทั้งหมด 229 เมตร 76 เซนติเมตร ความกว้าง 10 เมตร ความสูง 7 เมตร 30 เซน เป็นทางเดิน 2 ทาง ต่อหม้อมี 2 แห่งนะครับ ผู้สร้างคือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เริ่มสร้างเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2472 วันเปิดใช้ 6 เมษายน พุทธศักราช 2475 ปัจจุบันนี้ขึ้นเป็นโบราณสถาน ขึ้นทะเบียนโดยกรมศิลปากร หากดูประวัติ สะพานพระพุทธยอดฟ้า เป็นสะพานที่สร้างขึ้นในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 เมื่อปีพ.ศ. 2472 เนื่องในโอกาสสถาปนากรุงเทพครบ 150 ปี และโปรดเกล้า ให้มีพระราชพิธีฉลองพระนครครบ 150 ปี ด้วยพระราชดำริที่จะสร้างสิ่งที่เป็นอนุสรณ์ถึงความรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ผู้ทรงสถาปนากรุงเทพมหานคร โดยมีพระราชดำริว่าควรสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เชื่อมจังหวัดพระนครกับธนบุรีเข้าด้วยกัน เพื่อให้การคมนาคมติดต่อสะดวกยิ่งขึ้น ทั้งยังเป็นการขยายพระนครอีกด้วย จึงโปรดเกล้าให้คิดแบบพระบรมราชานุสาวรีย์และสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้น ประกอบกันเป็นประถมบรมราชานุสรณ์ที่ปลายถนนตรีเพชร ถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งที่สอง ถัดจากสะพานพระราม6ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ 6 แต่เนื่องจากสะพานพระราม 6 ปัจจุบันมีสถานะเป็นสะพานรถไฟเท่านั้น สะพานพระพุทธยอดฟ้าจึงถือเป็นสะพานถนนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เก่าที่สุดของประเทศไทย เปิดประมูลจากบริษัทต่างๆ โดยได้เลือกแบบจากบริษัทเดอร์แมนลองประเทศอังกฤษ ท้องสะพานสูงเหนือน้ำ 7 เมตร 50 เซน และอาจยกตอนกลางขึ้นด้วยแรงไฟฟ้า เปิดช่องกว้าง 60 เมตร เพื่อให้เรือใหญ่ผ่านได้สะดวก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนิน ทรงวางศิลาฤกษ์ สร้างประถมบรมราชานุสรณ์เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2472 และโปรดเกล้า พระราชทานนามสะพานนี้ว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้า บันทึกประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สะพานพระพุทธยอดฟ้าถูกระเบิดทำลายจนขาด อันเนื่องจากเป็นหนึ่งในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ บริเวณใกล้เคียงอย่างวัดราชบูรณราชวรวิหาร และโรงไฟฟ้าวัดเลียบก็ถูกทำลายด้วย ของฝากจากใจแอดมินวันนี้บอกว่า ทุกเรื่องไม่ว่าดีหรือร้าย มีบทเรียนและแง่คิดเสมอ ทำให้เราเติบโตและเข้มแข็ง ความผิดหวังสอนให้เราเผื่อใจ ไม่ผูกมัดไม่ยึดติด และเข้าใจในความไม่แน่นอน ความล้มเหลวสอนให้เราระมัดระวังรอบคอบ รู้จักคิด ไม่มักง่ายเหมือนที่เคยเป็น ปวดสอนให้เราแข็งแกร่ง เรียนรู้ที่จะเยียวยาตัวเอง ให้ก้าวผ่านเรื่องร้ายๆแล้วกลับมารักตัวเองให้มากขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิด ทุกอย่างดีเสมอ ชีวิตไม่ได้มีแต่ด้านสวยงาม ทุกคนมีด้านมืด ยิ้มกว้างให้ทุกอุปสรรค ยืนหยัดและเต็มใจที่จะผ่านเผชิญมันไป คนเก่งเข้มแข็งและฉลาด ที่เรามองเขาด้วยความชื่นชม มักเป็นคนคนเดียว กับคนที่เคยโง่และผิดพลาด โง่เพื่อฉลาด พลาดเพื่อสำเร็จจงจำไว้ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะขอรับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป วันนี้จากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ